ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ skin ผมเป็นอย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ชื่อผมเปลี่ยนเป็นแอปแมวนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะปลอมตัวมาเป็นผู้หญิงนะครับ เพื่อไปเล่น map หรือไม่ก็ map อันเนี้ย สร้างเอง เนี่ยเพื่อไปเล่น map นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันเลยนะครับ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะ map มันไม่มีอะไรมากนะครับ ไปเล่นกันเลย จะปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อให้คนอื่นเห็นใจ นะ เอ้า เกมมันกด skin หายหมดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็นว่าเราเปลี่ยนเกมนะครับ เราจะมาเล่น เอ็ก โอ แล้วกัน โอเคมาแล้ว อะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย มาแล้วนี่ skin เรา ขอดู skin ชัดๆ โอเค มา X เกินเราเป็น X เหรอ ไอไอดีมันโอ นี่ เฮ้ยมันฉลาดแล้ว อะ อะไรเนี่ย โอเคมา เอาไงเจ้าไง มีรองเท้าให้ใส่ดิใส่ดิ วิ่งเร็วขึ้นเลย เฮ้ยบินได้ บินได้เนียน ไม่กด ไม่กดนะชัดกดนะแก กดได้ เฉยเลย มา เอาไปว่าเราเล่นอย่างนี้แล้วกัน เอา เอาแกจะเอาไง เล่นอย่างนี้ก็ได้เนาะ ไปไป